สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวพัสดุ FC จากเมนี่หรือพัสดุแฟนคลับจากเมนี่นะคะ ก็เมนี่ก็คือ Lps Emily TV and Music Video มีนะ ก็ เมื่อวานไปบ้านเขามานะคะก็เลย นั่นแหละ <laughs> ก็นั่นแหละนะเขาก็เลยให้อันนี้มาจริงๆเขาจะส่งพัสดุมาให้นะ แต่ว่าพอดีไปบ้านพอดีแล้วเขายังไม่ได้ส่งเขาเลย เอาให้เราเลยนะ ก็ มาแกะกันเลย
เป็นแมวเปอร์เซีย เป็นชิวา เป็นคิบิกคิบิกนะ สวัสดีจ้าเปิดติดเราส่ง LPS ตัวที่เรามีซ้ำมาให้ปฏินะ special เฉพาะ Petite VDO เลย ขอให้ชอบขอบคุณนะเมนี่ อันนี้เราไม่เรียงลำดับการรีวิวนะคะรีวิวมั่วเลยค่ะรีวิวมั่วเลยมั่วเลยไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็น fan art นี่อะไรคอมใช่ไหม เจสซี่รู้ไหมว่าคิวบิกบ้าชานมมากเลยอะกินกระทั่งอาบน้ำเลยคิวบิกแปลกมากเลยอะ ฮะเมื่อกี้ว่าไงเนี่ยคิวบิก คิวบิกเนี่ย ชั่วร้ายมากคิวบิกดูชั่วร้ายมาก ต่อไปก็เป็นคอมกับเทเลอร์ โอ้ยโอ้ย นี่ก็เป็นคอมกับเทเลอร์ by Lps Emily TV แล้วนี่ก็จะเป็นอีก นี่จะเป็นดอกไม้ ทั้งหมด3อันก็เป็นโดนัท มีสร้อยคอ สวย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 ดีสวยดีสวยดีเมนี่ทำสวย นี่ก็อีกอันให้ ทาโก้ อีกตัวนี่
ก็ ต้องขอบคุณเมนี่มากๆเลยที่ส่ง ของพวกนี้มาให้เราแล้วก็ LPS 2ตัว แล้วก็แฟนเมล แล้วก็ แฟนอาร์ต แล้วก็ จดหมาย ขอบคุณมากๆเลยแล้วคลิปนี้สวัสดีค่ะ